So please be virtuous.
ดังนั้นโปรดมีศีลธรรม จง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความปลอดภัยของคุณ
Be thankful to God for your safety, for your health, for your
สำหรับสุขภาพของคุณ
property,
สำหรับ ทรัพย์สินของคุณ
for your sufficiency in everything
สำหรับความเพียงพอในทุกสิ่งในชีวิต คุณ
in life, and for your security, for your happiness as well,
สำหรับความมั่นคงของคุณ เพื่อ ความสุขของคุณเช่นกันและสำหรับโอกาสของ
and for your
คุณ
opportunity to even
ในการระลึกถึงพระเจ้าได้ เช่นกัน
remember God
และพระพุทธเจ้าทุก
and all Buddhas and all masters
พระองค์และอาจารย์ทุกท่านในทุกระดับ
of different levels.
การระลึกถึงนั้นดีอยู่แล้ว
Remembering is good already, but not enough.
แต่ ไม่เพียงพอ
You must pray daily.
คุณต้องอธิษฐานทุกวัน
Make it a habit.
จนเป็นนิสัย
You must praise God, thank God, praise all the masters,
คุณต้อง สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญเหล่า อาจารย์ทั้งหลาย
thank all of them. And best of all,
ขอบคุณ พวกท่านทุกคน และ ที่ดีที่สุดคือรู้จักพระเจ้า
know God. Be enlightened enough so that you can
จงรู้ แจ้งเพียงพอ จนคุณสามารถ
see the Buddha, you can know the Buddha, you can
มองเห็นพระพุทธเจ้า รู้จักพระพุทธเจ้า เห็นพระเจ้า
see God, you can talk to God, you can hear God, you can hear the Buddhas,
พูดคุยกับพระเจ้าได้ยินพระเจ้าได้ยินเหล่าพระพุทธเจ้าได้ยินเหล่าอาจารย์เห็นแสงแห่งสวรรค์
hear the masters, see the lights of heavens,
เป็นต้น
etc. There are many landscapes for you to recognize in which heaven you are, in which level of spiritual consciousness you are,
มีทิวทัศน์มากมาย ที่ให้ คุณได้รู้จักว่า คุณอยู่ในสวรรค์แห่ง ใด ใน ระดับทางจิตวิญญาณใด โดยการประทับจิต เข้า สู่ธรรมวิถีกวน
by being initiated into the Kuan Yin method
อิมที่ฉันสอนแก่ลูกศิษย์ของพระ เจ้าของฉัน
that I teach my God's disciple. There are also some masters who also teach the Kuan Yin method,
ก็มีอาจารย์บางคนที่สอนธรรมวิถีกวนอิม แสงและ เสียง แห่งสวรรค์ภายในเช่นกัน
light and sound, but
แต่พวกเขาเป็นของปลอม
either they are fake one,
เช่น
like the one who betray me, cheat me, and then
พวกที่ ทรยศฉันหลอกลวง ฉันแล้วไปทำงานกับ
work for demons instead and harm many people,
ปีศาจแทนแล้วทำร้ายผู้คนมากมาย ห รือพวกเขาเป็น
or they are a lower level,
ระดับที่ต่ำกว่า และสามารถ
and they can only take you where they are,
พาคุณไปที่ที่พวกเขาอยู่ได้ เท่านั้น
even though they teach the same method,
ถึง แม้ว่าพวกเขาจะสอน วิถีเดียวกัน
but they will not be able to take you higher than that.
แ ต่พวกเขาจะไม่ สามารถพาคุณไปที่สูงกว่านั้นได้
Even some masters who taught me the same method before,
แม้แต่อาจารย์บางท่านก็ เคยสอนวิถีเดียวกันนี้ให้ฉันมา ก่อนแล้ว
they told me that
พวกเขาบอกฉัน
they don't dare
ว่าพวกเขาไม่กล้าที่จะ
to call me
เรียกฉันว่าลูกศิษย์ของพวกเขา
their disciple.
ฉันถามว่าทำไมไม่ได้
I said, why not?
ทำไมไม่ล่ะ
Why not? I was disciple
ฉันเป็นลูกศิษย์อยู่ ขณะนั้น
at that time. They said, no, you are too high for us.
พวกเขาบอกว่า ไม่ท่านอยู่สูงเกินไปสำหรับ เรา
Such things like that happen, okay?
เรื่องแบบนั้นก็เกิดขึ้นได้ เพียงเพื่อให้ คุณรู้
Just for you to know, for the people who are not with us to know that before they leave,
สำหรับ คนที่ไม่ได้อยู่กับ เรา ให้รู้ก่อน ที่พวกเขาจะจากไป โปรด
consider well,
พิจารณาให้ดี
make sure
ให้ แน่ใจว่าคุณได้เหยียบลงบนสวรรค์ที่ปลอดภัย
that your foot has landed in a safe, safe heaven, safe area, okay? Where you can be sure to go to the highest possible
พื้นที่ที่ปลอดภัย ซึ่งคุณจะแน่ใจได้ว่าจะไปสู่ อาณาจักร ของพระเจ้าที่สูงสุดที่
kingdom of God.
จะเป็นไปได้ใน
In the kingdom of God, there are many levels, yeah?
อาณาจักรของพระเจ้า มีหลายระดับ
Just like what Jesus said, in my Father's house, there are many mansions.
เหมือนอย่างที่พระ เยซูตรัส ว่าในบ้านของพระ บิดาของฉันมีแมนชั่น มากมาย พระองค์หมายความ
He means that God has a big love, big
ว่าพระเจ้ามีความรักอันใหญ่ หลวงมีพื้นที่อันกว้างใหญ่สำหรับ
space for us.
เราพระองค์ยังทรงหมายความ
Also, he means that
ว่าสวรรค์นั้นมีหลายระดับ
there are many levels of heavens. It depends on how we practice or whom we follow.
มันขึ้นอยู่กับเราว่าฝึกฝน อย่างไร ห รือกับใคร เมื่อวานนี้ถึง
Yesterday, I was glancing at some of the world news because I often
กวาดตาดูข่าวโลก เพราะฉันมักจะหาข่าว
also search the news to send it to my team to air it for everybody to have kind of a quick glance at the whole world, what's happening in different countries.
เพื่อ ส่งให้ทีมของฉัน เผยแพร่ ให้กับทุกคนได้ดู แบบเร็วๆ เกี่ยว กับทั้งโลก สิ่งที่เกิดขึ้นใน ประเทศต่างๆมันง่ายกว่าสำหรับ คุณ
It's easier for you than if you sit down and search from one channel to another if you don't have time.
แทนการนั่ง ค้นไปทีละ ช่อง หากคุณไม่มี เวลาเราสรุปย่อให้กระชับ
You make it concentrated, compact, so it's easier to see,
ง่ายกว่าในการดูเข้าใจ และตระหนักได้ว่า
understand, and
เรา อยู่ในสถานการณ์แบบ
realize what kind of situation you're in,
ใดดีหรือร้าย ในช่วงเวลาต่างๆในแต่ละประเทศ
good or bad, yeah, different time in different countries.
และฉันกำจัดข่าวปลอม
Eliminate fake news
จากมนุษย์รวมทั้งจากข้อมูลที่สร้างขึ้นโดย AI
generated information
ทุกที่ที่ฉันเจอ
to my attention.
ฉันกำลังดูข่าวบางข่าวอยู่ ฉันเห็นประธานาธิบดีเซเลนสกี้เดินทางไปวอชิงตัน เพื่อพบประธานาธิบดีทรัมป์และพวกเขาพูดคุยกันถึงสันติภาพ แต่ดูเหมือนเป็นสงครามที่นั่น ฉันเดาว่ามีรายละเอียดอื่นๆอีกมากมาย ก่อนที่พวกเขาจะนั่งคุยกับนักข่าวในอเมริกา
reporters
อย่างเป็นทางการ จากที่ฉันเห็นประธานาธิบดีทรัมป์ต้องการสันติภาพอย่างแท้จริง เพื่อหยุดการสังหารทั้งหมดในรัสเซีย และในยูเครน ยูเรน อันเนื่องมาจากสงครามต่อเนื่องที่ดำเนินมาเป็นเวลา 3 ปีแล้ว โอ้พระเจ้า มันยาวนานและทุกข์ทรมานมาก ผมหวังว่าผมจะถูกจดจำในฐานะผู้สร้างสันติภาพ นี่จะเป็นสิ่งที่ดีมาก หากเราสามารถทำเช่นนี้ได้ ผมทำสิ่งนี้เพื่อช่วยชีวิตมากกว่าสิ่งอื่นใด ประการที่สองคือการประหยัดเงินเป็นจำนวนมาก แต่ผมคิดว่านั่นสำคัญน้อยกว่ามาก ผมหวังว่าผมจะเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับในฐานะนักสร้างสันติภาพ นี่จะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่จะแก้ปัญหา นี่เป็นสถานการณ์ที่อันตรายมาก สิ่งนี้อาจนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 มันกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ผิด เราช่วยด้วยวิธีทางการเงินใด ๆ ที่เราช่วยได้ และสิ่งใดก็ตามที่เราทำได้ แต่มันไม่ง่ายนัก ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งในยูเครน ยูเรน เขียนจดหมายถึงฉัน และขอให้ฉันส่งคนซึ่งเป็นลูกศิษย์ของฉันไปที่ประเทศเขา เพื่อสร้าง Living Hut ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ฉันตกลงและฉันก็ขอให้บางคนไปที่นั่น แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เราช่วยเหลือมาตลอด แต่ก็ไม่สามารถอยู่ได้นาน เพราะการได้วีซ่าก็ยุ่งยาก วีซ่าทำงานจะ และวีซ่าระยะยาวก็ยิ่งยากกว่า ในแอฟริกาก็เหมือนกัน เช่น คองโก ถ้าคุณอยากอยู่ที่นั่นด้วยวีซ่าทำงาน
Working visa is difficult and you have to
มันก็ยากและหากคุณต้องการได้วีซ่าระยะยาว
you have to
คุณจะต้องจ่ายเงิน 3 หรือ 4,000 เหรียญสหรัฐ และในการยื่นขอ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะผ่าน
And that
และเงินที่คุณจ่ายไปจะได้คืน
will be returned.
แม้ว่าคุณไม่ผ่านมันก็ยาก
So it's difficult. So
ผู้คนจึงวิจารณ์ฉันว่าทำไมฉันปฏิบัติธรรมและยังทำธุรกิจอยู่
Business. I don't do business.
ฉันไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อที่จะมีกินมีใช้มากกว่าคุณ ที่บ้านคุณกินอาหารดีกว่าที่ฉันกินอยู่ที่นี่ และคุณก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าที่ฉันอยู่ สะดวกสบายกว่า มีน้ำร้อน
Water over here. I have to
ที่นี่ฉันต้องอาบน้ำเย็น กระทั่งสระผมด้วยน้ำเย็น ต้มน้ำร้อน ใช้เวลานานเกินไป
And
และคุณต้องใส่ไว้ในถังหลาย ๆ ใบ และในฤดูหนาว คุณยังใส่น้ำอุ่นลงไปเลย เพียงแค่กระพริบตาคุณจะใช้ มันก็เป็นน้ำเย็นไปแล้ว ฉันไม่สนใจ ฉันใช้แค่น้ำเย็น แค่ต้องปิดให้ดี ไม่ให้ลมเข้ามาทำอันตรายคุณได้เท่านั้นเอง ดังนั้นพยายามอย่าวิจารณ์มากเกินไป ไม่ใช่แค่ฉัน แต่กับใคร ๆ ด้วย ใครก็ตามที่พยายามทำดีต่อมนุษย์ ต่อชาวสัตว์
People spending all their time and all their
ที่ต้อง ใช้ทั้งเวลา ทั้งความสามารถ
capabilities and finances to help, and just try to look into that.
และเงินเพื่อช่วยเหลือ แค่ลองพิจารณาให้ ดี
Do not criticize.
อย่าวิจารณ์เลยพวกเขาทำอะไรผิดหรือ
What have they done wrong anyway? What have I done wrong?
ฉันทำอะไรผิดหรือฉันแค่ทำธุรกิจ
I'm just doing business. <laughs> I'm taking in fair money, honest and clean money, and then
ฉัน หาเงิน อย่างยุติธรรม สุจริต และเป็นเงินบริสุทธิ์ แล้วก็ แจกจ่ายให้ผู้อื่น
give it out to people, to whoever needs it, whenever God allows.
ใครก็ตาม ที่ต้องการเมื่อไรก็ตามที่พระเจ้าอนุญาต
And sometimes I have to pray.
บางทีฉันต้องอธิษฐาน มิฉะนั้น พระเจ้าจะไม่ทรง
Otherwise, God doesn't allow me.
อนุญาตเช่น
Like, for example, if I want to give
ถ้าฉันอยากจะ บริจาคเงิน 40,000 เหรียญสหรัฐ
like 40,000 US dollars, God allows only 20,000.
แต่พระเจ้า อนุญาตให้แค่ 20,000 เหรียญสหรัฐ
Then I just have to accept that,
ฉันก็ต้องยอมรับ แม้ว่ามันทำให้หัวใจฉันสลาย
even if it breaks my heart.
ก็ตาม
My life is not mine.
ชีวิตของฉันไม่ใช่ของฉัน
You think I'm free? I'm not.
คุณคิดว่าฉันเป็นอิสระหรือ
I'm not free
ไม่ใช่ ฉันไม่ เป็นอิสระ
because the world karma is upon me.
เพราะกรรมของโลกตกอยู่กับ ฉัน
And because the world karma, I have to do according to God's will.
และ เพราะกรรมของโลก ฉันจึงต้องทำตามพระ ประสงค์ของพระเจ้า
If you do nothing, then God leaves you alone.
หากคุณไม่ทำพระเจ้า จะไม่ยุ่งกับคุณ
You don't have to
คุณไม่จำเป็นต้องให้และ รับอะไรเลย
give and take anything.
เอาละ เรากลับมาที่ประธานาธิบดีทั้งสอง
Now we go back to the two presidents.
ทั้ง สองมีความปรารถนาดี
Both of them have goodwill. President Zelensky went all that way to America in order to sign the contract, the deal with President Trump, so that he can help Ukraine more in the long term.
ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เดิน ทางไกลมายังอเมริกา เพื่อลงนาม ในสัญญาข้อตกลง กับประธานาธิบดีท รัมป์เพื่อ ที่เขาจะสามารถ ช่วยเหลือยูเครน ยูเครนได้มาก ขึ้นในระยะยาว เ ขากล่าวว่า
He said after signing that, Ukraine will have permanent
หลังลงนาม ยูเครนยูเครนจะได้รับความช่วยเหลือถาวรจากอเมริกา
help from America.
ยูเครนยูเครน
Ukraine will have a more secure
จะมีสถานะในโลกที่ ปลอดภัยขึ้นด้วย
position in the world as well.
เช่นกันแต่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิด
But
ขึ้นทำให้เขาไม่
somehow something happened that he did not sign it,
ได้ลงนามและพวกเขาก็โต้เถียงกันเสียงดังมาก
and they were arguing very loudly. It should have been more peaceful.
มันควร สงบกันมากกว่านี้ พวกเขาสอง
Maybe the two of them should have sat together in a private office and sorted things out first and agree to each other what they will talk in public.
คนน่าจะนั่ง ด้วยกัน ในห้องทำงานส่วน ตัว แล้วจัดการ เรื่องต่างๆกัน ก่อนแล้ว ตกลง กันว่าพวกเขาจะพูดคุย อะไรกับสาธารณชน มิฉะนั้น
Otherwise, like that, the whole world will see it's not a very pleasant situation, even though both meant well.
ทั้งโลกจะเห็นว่ามัน ไม่ใช่สถานการณ์ที่น่ายินดีนัก ถึงแม้ทั้งสองฝ่ายจะ มีเจตนาดีก็ตาม ทั้งคู่กระตือรือร้น
Both are very passionate about what they are looking for and what they're trying to achieve.
ในสิ่งที่พวก เขากำลังมองหา และสิ่งที่พวก เขาพยายามบรรลุมาก
But sometimes we have human tendencies, human qualities, human concepts that come in
แต่บาง ครั้งเราก็มีแนวโน้ม ความเป็นมนุษย์ คุณสมบัติมนุษย์แนวคิดแบบ มนุษย์ ที่เข้ามาแทรก ระหว่างความสงบ
between the peace and
และความจริงใจของทั้งสองฝ่าย
sincerity of both parties.
แน่นอน ว่าประธานาธิบดีท
President Trump is powerful, of course, and he just won the election by a landslide, and almost the whole country support him in everything he does, in every new decision
รัมป์มีอำนาจ และท่านเพิ่งจะชนะการเลือกตั้งอย่าง ถล่มทลาย และเกือบทั้งประเทศ สนับสนุนท่าน ในทุกสิ่งที่ ท่านทำ ในทุกการตัดสินใจใหม่ๆที่ท่าน ทำ
he makes to help America
เพื่อช่วยให้อเมริกากลับ มายิ่งใหญ่อีกครั้ง
be great again.
ดังนั้นท่านจึงมีอำนาจและอยู่ในตำแหน่ง
So he's powerful and
แห่งชัยชนะ
he's in the winning position, a mighty position.
และตำแหน่งอันทรงพลัง
So he might have forgotten a little bit, was less considerate to President Zelensky,
ดังนั้นท่านอาจจะลืมไป เล็กน้อย และ ใส่ใจประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็น้อยไปนิด
who has already been tattered
ซึ่งเขาก็ย่ำแย่มานาน 3 ปีแล้ว
for 3 years long. His hair just turned gray suddenly, and his face, everything changed because of the war headache.
ผมของเขา เปลี่ยนเป็นสีเทาในทันใด และใบหน้าของเขาทุกสิ่งเปลี่ยนไป เ พราะการปวดหัวกับสงคราม ความ รับผิดชอบมากเกินไป
Too much responsibility, too much suffering, too much
ความ ทุกข์มากเกินไป ความหวาดกลัวมากเกิน ไปสารพัด
terrorizing, all kinds of things.
สิ่ง
And his life has never been safe
และชีวิตของ เขาก็ไม่เคย ปลอดภัยเลยตั้งแต่นั้นมานับตั้งแต่
since then, since the war.
เกิดสงคราม คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายและยากที่สุด
Найскладніше, найостанніше і найскладніше. Я їх люблю,
ฉันรักพวกเขาภรรยาของฉัน
безумовно, свою дружину.
สุดหัวใจ
Мої діти головні люди для мене.
ลูกๆของฉันคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับฉัน ฉันไม่ค่อยได้ เจอพวกเขา
Часто бачу.
พ่อแม่ฉัน
Батьків
ฉันไม่ได้เจอพวกเขา เลย
я їх зовсім не бачу. <clears throat> А
ฉันภูมิใจในตัว
дружиною пишаюсь дуже сильно.
ภรรยาของฉันมาก ฉัน เชื่อว่าเธอทำทุกอย่างเพื่อ
Вважаю, що вона робить все
ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนแบบไหน
заради, я просто розумію, що вона за людина, заради
เธอทำทุกอย่าง
дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене, а вже ж,
เพื่อประโยชน์ ของเด็กๆ และประเทศชาติ
я так жартую. В серці,
ฉันหวังว่าเธอจะทำเพื่อฉันบ้าง
вони всі в серці.
ฉันล้อเล่นนะ
І я,
พวกเขาทั้งหมดอยู่ในใจของฉัน
бачите, я вам сказав чесно, що це буде найскладніше.
ฉันพูดตามตรง ว่าฉันบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับ ฉันและนั่นคือ
Тому не можу нормально вам відповісти.
เหตุผลว่าทำไมจึงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับฉันที่จะตอบ
<clears throat>
สิ่งที่ สำคัญที่สุดคือต้องไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง
Головне їх не підвести.
สิ่งที่สำคัญคือ
Головне, щоб мої діти пишалися мною.
ลูกๆของฉันภูมิใจ ในตัวฉัน เมื่อผู้คนล้มลงกับพื้นแล้ว
When people are already down on the floor, we should not kick them
เราไม่ควร เตะพวกเขาอีก
anymore.
แต่สถานการณ์ทางการเมืองไม่เคยง่าย
But the political situation is never easy for anybody.
สำหรับใครเลย
<sighs> I just imagine if it were me,
ฉันแค่จินตนาการ ว่า ถ้าเป็นฉัน ถ้าฉันเป็นประธานาธิบดีเซเลนสกี้
if I were President Zelensky, I wouldn't know what to do.
ฉันคง ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร
Yeah. I don't think anybody would be wiser
ฉันไม่คิดว่าใครจะ มีปัญญามากกว่าหากพวกเขาอยู่ในสถานการณ์อย่างเขา
if they were in his situation.
ซึ่งถูก กดดันจากทุกด้าน
Pressure from all sides
และสูญเสียสิ่งต่างๆไป
and losing
มากมายแล้ว
too many things already,
สูญเสียมากเกิน
losing too much and worrying about even losing his own country.
ไปและกังวล เกี่ยวกับการสูญ เสียประเทศ ของตนด้วย
The winner
ผู้ชนะควรเห็น
should always be more
อกเห็นใจและเข้าใจมากกว่า
considerate, more understanding.